ลองเงยหน้ามองหลังคาวัดดูสิ คุณจะเห็นพญาครุฑตนนี้
มันไม่ได้แค่บินโฉบ แต่กำลังจับอะไรบางอย่างไว้ นั่นคืออะไรกันแน่
ครุฑคือราชาแห่งนก และเป็นพาหนะของพระนารายณ์พระวิษณุ การนำครุฑมาไว้บนวัดจึงสื่อถึง
อำนาจราชศักดิ์ วัดนี้อยู่ภายใต้พระบรมราชูปถัมภ์ของกษัตริย์ หรือผู้มีอำนาจสูงส่ง
และสิ่งที่ครุฑกำลังจับไว้ในกรงเล็บก็คือ นาคนั่นเอง ตามตำนานครุฑกับนาคเป็นศัตรูกันมานาน
สัญลักษณ์นี้จึงหมายถึงชัยชนะของความดีเหนือความชั่วร้าย และอำนาจที่ปกป้องพระพุทธศาสนาไว้ได้อย่างเด็ดขาด และสิ่งที่ครุฑกำลังจับไว้ในกรงเล็บก็คือ นาคนั่นเอง ตามตำนาน ครุฑกับนาคเป็นศัตรูกันมานาน
ครั้งหน้าไปวัด อย่าลืมมองหาครุฑบนหน้าบัน แล้วทึ่งในความหมายที่ซ่อนอยู่ กดติดตาม WatStory เราจะพาไปเปิดตำนานที่ยิ่งใหญ่ของวัดไทย